ไม่ค่อยมาโรงเรียนกันเลยอ่ะ
ที่รองให้ข่าวมาเนี่ยนะคะเด็กม.6 เนี่ยเขาไม่มาเรียนแค่2 วันเองนะคะรอง
วันไหนล่ะ
วันข้างขึ้นกับวันข้างแรม
อ๋อสองวันนี้ หรือมันไม่มาทุกวัน
ไม่รู้บางทีมาเขาก็ไม่เข้าห้องเรียน
แล้วสมัยที่ครูกรเป็นครูใหม่ๆเนี่ยเด็กสวนกุหลาบเป็นไงบ้าง
โอ้สมัยเป็นครูใหม่ๆนะคะเด็กสวนกุหลาบนี่น่ารักมาก อย่างเช่นเอาง่ายๆนะคะเพลงโรงเรียนจะขึ้นเนี่ยเขาแต่งเนื้อแต่งตัวเลยพร้อมที่จะเป็นระเบียบมาก
เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
มองข้างหลังปุ๊บรู้เลยว่านี่คือเด็กสวน
ทำไม แสดงว่าเด็กสวนมันมีออร่ามันมีพลัง
ใช่ ใช่
มองข้างหลังก็รู้ว่าเป็นเด็กสวนใช่ไหม
มองข้างหลังนี่รู้ นี่เป็นเด็กสวนน่ะแต่เดี๋ยวนี้นะมองข้างหน้ายังไม่รู้ว่านี่เด็กสวนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
เอาง่ายๆสมัยรองเรียนที่เนี่ย
อ๋อสมัยรองเรียนนะ เคยเรียนมา4 ปี นะครับก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขาสอบพาสชั้นไปเราไม่ได้พาสเราไม่มีเกียรตินิยม แต่เราเป็นสวนกุหลาบ สมัยก่อนนะ ตอนนี้ยังเจอเพื่อนกันอยู่เลย ครูกรเชื่อไหมเมื่อวันเสาร์เนี่ยไปเจอเพื่อน ในรุ่นเนี่ยรุ่น 90
ใช่มากใช่ไหม
ไม่ได้เจอกันตั้งนานและทุกคนอยู่ทุกจังหวัด มาจากอเมริกาอย่างเงี้ย
อ๋อ
บินมาเพื่อมาร่วมงานชุมนุมสังสรรค์
โรงเรียน นั่นแหละ
กับเพื่อนและมางานโรงเรียน
นั่นแหละคือเด็กสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เนี่ยมานานและมีความภาคภูมิใจกับการเป็นเด็กสวนกุหลาบแต่พอมาเดี๋ยวนี้ปุ๊บเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่นะ
บางวันขึ้นไปนะขึ้นไปบนห้องเนี่ย ไม่มีนักเรียนเลยสักคนหนึ่งหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอ
ห้องปิดแล้วป่ะห้องปิด
ห้องเปิดเขาก็ต้องมาเรียนกับเราไงเขาไม่มาเลยให้ครูก็ไปรอเกอร์
เหรอ แล้วทำไมแล้วก็ครูทำไงบ้างเวลาครูไปรอ
ครูเหรอ ครูก็โทรหาครูที่ปรึกษาเขาบอกวันนี้นะคะลูกศิษย์ไม่มาเลยค่ะ
ไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ยนะ
ที่ไม่รู้ที่นั่งอยู่นี่หรือเปล่าไม่รู้
ทั้งหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
หรือไอ้ที่สอบถาปัดได้ไอ้ตัวนี้มาเรียนป่ะ
เขาไม่มา
ไม่เนี่ยไอ้ถาปัดเพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ยมันนี้เมื่อกี้เนี่ยพี่ยังจับมืออยู่มาเรียนเปล่าวะ
อ๋อ คณะกรรมการรุ่นน่ะเหรอ
อ้าว
ไม่มาเหมือนกัน
อ๋อไม่มาเหมือนกัน
ตัวประธานรุ่นตัวประธานรุ่นเอางี้
ประธานรุ่นมาเรียนไหม
ครูจำหน้าไม่ได้อ่ะครูกรจำหน้าไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้เห็นยืนขึ้นมาเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ประธานรุ่นน่ะ
แม้แต่ประธานรุ่นครูกรยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
และถามมันนี่มันรู้จักผอ.ไหมเนี่ยมันเคยเห็นหน้าผอ.บ้างไหม
เดี๋ยวฝากถามประธานรุ่นว่ารู้จักท่านผู้อำนวยการไหมนะคะ
เพราะมันไม่ค่อยมาเรียนกันเอาอย่างนี้ฝากไว้นิดหนึ่งเด็กสวนกุหลาบเนี่ยคุณครูทุกท่านเนี่ยจะสอนไว้เลยบอกว่า
ค่ะ
เป็นเด็กสวนกุหลาบจะไปอยู่ที่ไหน จะทำงานอะไรประกอบอาชีพอะไร ขอให้เป็นคนดี
ใช่
ของสังคม
เพราะสวนกุหลาบเราเนี่ยก็คือเป็นคนดีเราจะมีความรู้สึกเสมอว่า สังคมภายนอกเนี่ยเขามองเด็กสวนกุหลาบว่าเด็กสวนกุหลาบคือเพชรนะคะ
เพชรน้ำเอก
คือเพชร
ครับใครได้มาอยู่ที่นี่
มีทั้งค่ามีทั้งราคามีทั้งความสวยงามนั่นคือเราอะ
แต่ครูสวนกุหลาบเป็นยิ่งกว่าเพชรเพราะเป็นผู้สร้างเพชรนะครับครูกร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวเดี๋ยวครูกรก็ลองดูเด็กต่อไปแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะเดินดูห้องอื่นต่อ
จะไป เดินต่อเลยค่ะเดินต่อเลยค่ะเดินต่อเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณครูกรมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครูกร
ออดต้องครึ่งชาติแล้วป่านนี้ลูกศิษย์ยังไม่มาเลยปกตินะ สมัยก่อนเนี่ย เด็ก มาดู แต่เดี๋ยวนี้ ไม่รู้ก็มาลูกศิษย์เราว่าเราจะเยอะเขามาแล้ว กว่าจะเข้าห้องเรียนได้ครึ่งชั่วโมง มานั่งนี่เลย แล้วนี่ ไม่ได้มีความเป็นระเบียบเลยไม่มีของของความรู้เลยเหรอนี่เอกอมรทำไม เอกอมร เอกอมรทำไมน่ะ
เลข
ไอ้เลข
เป็นจานได้ไงเนี่ยเป็นจานได้ไง
จะตอบเลข
เป็นจานได้ไง ไม่รู้จักกฎการนับ รู้จักกฎการนับไหม
แต่อะไร เธอถึงครูได้ไงแล้วดูแต่งเนื้อแต่งตัวไม่แต่งตัวอย่างนี้ ทำไมแต่งตัวอย่างนี้
โอ้ย
เลย ทำไมแต่งตัวอย่างนี้เอกอมร
เข้าใจอาจารย์โทษผมไม่ได้หรอกอาจารย์ต้องโทษชีวิต
ชีวิตทำไม
ก็ดูนี่เนี่ยชีวิตน่ะชีวิตเนี่ยให้ยืมมานะให้ยืมชุดมาเนี่ยรีดก็ไม่รีด
ไหนยืนที่เนี่ย
ไม่รีดแล้วยัง
ดูที่เนี่ย
มัวแต่เอาเวลาไปสนใจ 5/11
อ๋อถ้าเด็กนี่อุตสาหลีเหรอ
ครูขา
ฮะอุตสาหลีเหรอ
ขาวันนี้หนูอารมณ์ไม่ดีครูอย่าพูดมากนะคะ
เธอพูดอย่างนี้ครูได้ไง เธอพูดอย่างนี้ครูได้ไง นี่ ครูเดี๋ยวนี้เลย ครูเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้อง เดี๋ยวนี้เลย
อาจารย์ เดี๋ยวเรามีอะไรคุยกันหน่อยไหม
ไอ้คำว่าเราไม่ต้องคุยกันยาวเนี่ยฉันต้องเป็นคนพูดกับเธอไม่ใช่เธอพูดกับฉันเธอพูดอย่างนี้ได้ไงไหนทำไมเธอเยอะเนี่ย ไปนั่งที่เป็นระเบียบเลยห้องไม่เป็นระเบียบเลยเนี่ย ห้องไม่เป็นระเบียบเลยสกปรกเลอะเทอะหมดเลย ไปทำความสะอาด ตกลงไม่มีคนทำใช่ไหมทำความสะอาดเนี่ยเธอจะทำอะไร ไม่กวาดไปไหนไม่กวาดไปไหน ไม่กวาดมาสิ เธอไม่กวาดฉันกวาดเองก็ได้ เธอไม่กวาดฉันกวาดเองก็ได้ ฉันกวาดเองก็ได้ อ๋อนี่เวลาครูกวาดห้องนี่ยกเท้าครูกวาดนี่สะดวกสะดวกใช่ไหมฮะกวาดไม่สะดวกสะดวกใช่ไหมฮะเนี่ยยกเท้าครูกวาดสะดวกสะดวกดีมากเลยเป็นบุญคุณมากเลยเนี่ย อ๋อให้กวาดสองมือ ตายแล้วลูกศิษย์ฉันทำไมถึงเป็นแบบนี้ครูไม่เข้าใจ
ใช่เล่นให้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะกินมาเดี๋ยวจะกินมา
นี่ เดี๋ยวจะกินมา เดี๋ยวจะกินมา ไง หัวขโมยนี่เธอไปยุ่งกับเขาได้ยังไง ครูมองว่าเธอเรียบร้อยตกลงไม่มีใครสักคนเลยใช่ไหมที่จะเป็นเด็กดีให้ครูนี่ได้ภาคภูมิใจเนี่ย แล้วครูจะฝากโรงเรียนนี้ไว้กับใครได้เนี่ย ไม่มีอนาคตเลย ที่จะบอกว่า ลูกศิษย์ของฉันเนี่ยเป็นคนดี ตายแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เวลาผ่านไปไม่เท่าไหร่มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ครูขาวันนี้ครูพูดมากนะคะครูขาไม่พูดค่ะไม่พูด
ห้องก็ไม่เป็นระเบียบ ครูพยายามตั้งใจแล้ว
ครูขาครูขาเอาอย่างนี้ครูขาเดี๋ยวมี
พยายามใจเย็น
นาย
พยายามตั้งใจ
สุพลนะครูขาครูขาฟังหน่อยสิคะครูขา
พยายามที่จะสอน พยายามที่จะ
ทำไมนักเรียนครูไม่ฟัง
อบรม พยายามที่จะใจเย็น
เดี๋ยวนายสุพลจะเล่นกีตาร์ครูฟังจะได้อารมณ์
เพราะว่า การเป็นครูเนี่ย
ดีขึ้นครูขาฟังจะฟังก่อนฟังนักเรียนนะคะ
นักเรียนมีเยอะครูต้องฟัง
ค่ะ
อ๋อ
สุพลเติม
นักเรียนมีเยอะครูต้องฟัง
ดนตรีให้เขาฟังหน่อยอาจารย์เขาจะได้อารมณ์ดีขึ้น
โชว์กีตาร์ให้ดู
ฉันจะหักคะแนนเธอ ใครๆบอกว่าเป็นครูต้องมีสติปัญญา ต้องมี เมตตา
ใช่ค่ะ
ครู คงไม่สามารถจะทำได้แล้วครูได้พยายามเต็มที่แล้วพยายามที่จะอบรมพยายามที่จะสั่งสอนพยายามที่จะชี้แนะเพื่อให้เขาเป็นคนดี ครูไม่ไหวแล้วจริงๆครูไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆแล้วครูจะฝากโรงเรียนนี้ไว้กับใครได้เนี่ย
ครู
มองไม่เห็นอนาคตเลย
โกรธแล้วคุณครูโกรธคุณครูไปแล้วเราร้องเพลงให้คุณครูกลับมาดีกว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซน คนชอบไปโรงเรียน ใครชอบไปโรงเรียน อ้าวครูไปไหนแล้ว ครูไปไหนแล้วหัวหน้าห้องไปตามหน่อย
เราแล้วค่ะตายแล้ว
เด็กดีเพราะครูด่า ครูตายหาเพราะด่านักเรียน เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมาโรงเรียนให้ครูด่าเราจะได้ตายหากันทั้งหมดโรงเรียน
เอาไปตามครูมาหน่อยค่ะ วันนี้หนูอารมณ์ไม่ค่อยดีหนูเบื่อครูจังเลย
ปะแป้งหรือยัง
ครูขา
เด็กหญิงพรสิริปะแป้งหรือยัง
ตายแล้ว
เฮ้ยครูโกรธเราแล้วเราจะทำยังไงดีอะ
กลับบ้าน
เราจะทำยังไงอะ ตะเกียบคิดดิวะโอ้
บ้าน
สุพล
อภพรคิดออกเหรอ
เริ่มเรื่องก่อนเลยเนี่ยเริ่มเรื่องก่อนเลยคิดเลย
เอา
ทำยังไงเนี่ยอาจารย์โกรธแล้วเนี่ย
สุพลตัวดีเลย
เฮ้ยช่วยกันคิดดิจะทำยังไง แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ต้องไปตามใช่ไหมเราเหรอ ทำไมเราล่ะ
จะเป็นลูกศิษย์คนโปรด
Oh, da de do de. Do da de do de de de. Do da do do. Oh, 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 oh. ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม บนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายยายา อายายาก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะทั้งเขินทั้งกลัวที่จะพูดไป ถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายายา อายายาก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ Ooh, ooh, yeah, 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 yeah. Now, no, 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 no. หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายายา อายายาก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ใครเป็นคนเจออาจารย์ อายว่ะ นี่หัวหน้าห้องเหรอโอ้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาเก็บ ลากอาจารย์มา ขออภัยครับ เชิญอาจารย์มา ไอ้นักเรียนพวกนี้ทำให้ครูลำบาก เว้ยอายุ25มันก็50เอาตะกิด
เชิญครูมาทำไมเนี่ย
เราเหรอ พวกผมทำผิด มากนะครับ แต่สิ่งที่ทำออกมา ก็เพราะรัก คุณครูทั้งสิ้น สุพลเป็นคนนำทั้งหมด ผมไม่ทราบ สุพลคนเดียวเลยครับ ถ้าเกิดยังไงถ้าอาจารย์จะโกรธ ก็ขอให้โกรธ
โอ้สุพลก็แล้วกัน
ยังไงของผมก็จะเป็นลูกศิษย์ที่ดีแล้วก็จะดูแลโรงเรียนนี้ ให้ดี ต่อไปนะครับ
ครูไม่เคยโกรธพวกเธอเลย
ขอ
นะคะที่ดุที่ว่า ก็เพราะว่ารักพวกเราอยากให้พวกเราเป็นคนดีอยากให้พวกเราเนี่ยเป็นสวนกุหลาบดอกที่งดงามแข็งแรงแล้วก็สีสันสดใสกลิ่นหอมขจรกระจายนะคะเพราะฉะนั้น
จะร้องทำไม จะร้องทำไม
ครูก็ฝากให้พวกเราเนี่ยต้องเป็นสวนกุหลาบที่ดี เช่นรุ่นพี่ๆที่เขาได้จบจากโรงเรียนแห่งนี้ไป ตามพระราชปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่ 5 ที่จะฝากให้พวกเราเนี่ยสืบทอดคุณงามความดีอันนี้เอาไว้ตลอดไปนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและก็ขอให้ทุกคน สอบเข้าเรียนต่อ ในคณะในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตนะคะและก็ดูแลสุขภาพนะคะและอย่าลืมว่า เมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว บ้านหลังนี้คือที่ที่ทำให้เราเกิดก็ฝากบ้านหลังนี้ให้กลับมาช่วยกันดูแลด้วยนะคะ ค่ะ เป็นเด็กดีนะคะ
เอาเด็กหญิงกันเอาดอกไม้ไปให้ครู มันก็ มีไฟอยู่ บ๊ายบาย พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะรวมถึงนักแสดงกิตติมศักดิ์นะคะท่านรองผู้อำนวยการวรชัยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะคุณครูทุกท่านก็ร่วมมือร่วมใจแสดงมาด้วยความรักที่มีต่อลูกศิษย์รุ่น 132 ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ
เอาครับขอเชิญนักเรียน สวนกุหลาบรุ่น132วันนี้เร็ว
ที่จัดให้เพราะรักอย่างเดียวนะคะ รัก132รุ่นแก้วกัลยาค่ะจากครูม.6 ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ